คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้กระผมจะมารีวิวการหารายได้เสริมง่ายๆในโทรศัพท์มือถือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่และวิดีโอนี้ไม่มีเจตนาที่จะส่งเสริมในด้านไม่ดีแต่อย่างใดหากดูแลชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทั่วลานเลยหล่นกันทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut และในวันนี้นะครับเรามาตามปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปกันเลยนะครับ เราจะมาทำการแจก iPhone 12 ฉลองครบ 100,000 Subscriber อลังการยิ่งใหญ่ตระการตานะครับ กิจกรรมที่ต้องบอกว่าแจกหนักแจกใหญ่ เพราะตอนนี้ช่องของเรานะครับผมก้าวเข้าสู่ 100,000 Subscriber หรือมีผู้ติดตามครบ 100,000 ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่างใดเลยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักของผมทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับผมและสานฝันนะครับผมของเด็กตัวน้อยตัวดำๆนะครับผมคนนี้ให้เป็นความจริงนะครับ เพราะว่ายอดติดตาม 100,000 sub เนี่ยนะครับเป็นความฝันของผมนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ผมเริ่มทำ YouTube นะครับมาตั้งแต่ 4-5 6 ปีที่แล้วเลยนะฮะแล้วก็วันนี้มันเป็นจริงแล้วนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ สิ่งที่ทำให้มันครบ 100,000 sub ได้ขนาดนี้มันมาจากท่านผู้ชมล้วนๆนะครับ รวมถึงตัวผมเองที่พยายามทำให้มันสำเร็จนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ช่วยสานความสำเร็จของผมนะครับ ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอย่างใจจริงนะครับ ดังนั้นแน่นอนผมจัดกิจกรรมต่างๆ มากมายนานามาตลอด ตั้งแต่ที่ผมทำช่องมาแรก ๆ และวันนี้จะเป็นกิจกรรมที่ต้องบอกว่าแจกใหญ่แจกหนักเท่าที่กำลังทรัพย์ผมจะทำได้นะครับนั่นก็คือการมาแจก iPhone 12 ฉลอง 100,000 sub แจกจริงไม่ได้โม้ตามที่เราเคยสัญญากันไว้ตั้งแต่โอ้โห 60,000 sub 70,000 sub 80,000 sub ไว้เลยนะครับ โดยเราคร่าวๆดีกว่าว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเราจะมาพูดถึงรายละเอียดกิจกรรมที่เราจะทำการแจกฉลองครบ 100,000 sub อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยจะมีให้เปิดโหวตนะครับว่าเราจะแจกเป็น iPhone 12 ดีไหมหรือท่านผู้ชมจะให้แจกเป็นอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับถึงรายละเอียดพวกนี้กันอีกทีข้อที่2เนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดถึงช่องการติดต่อนะเพราะว่าบางท่านเนี่ยติดตามมานานและอยากจะติดต่อติดตามแล้วจะร่วมกิจกรรมได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะพูดช่องทางกันนั่นเองนะครับข้อที่3นะครับผมเราจะมาพูดถึงความเป็นมาคร่าวๆนะแล้วก็สามารถที่จะติดตามอะไรยังไงแบบไหนบ้างนั่นเองนะครับสิ่งที่เรานะครับเมื่อครบ 100,000 sub นะครับเราจะมีการทำกิจกรรมหรือว่ามีการเปิดอะไรใหม่อะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมเลยนะฮะเอาเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลาแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเต็มๆนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปจะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมที่รักของผมและที่สำคัญทุกคลิปวิดีโอที่ผมลงในช่องนะฮะซึ่งผมเนี่ยจะลงทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยโดยวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยผมจะลงในเวลา 20 นาฬิกาหรือ 2 ทุ่มเนี่ยนะครับและวันเสาร์อาทิตย์เราจะลงเวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 นะซึ่ง ทุกคลิปผมย้ำเลยนะ การันตีผมจะมีนะครับผมเป็นลิงก์อั่งเปาเป็น True Money Wallet ฟรีๆให้ทุกคลิปนะครับผมซึ่งท่านผู้ชมสามารถดูรายละเอียดการแจกได้ที่ท้ายคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูถึงการแจกอั่งเปาเรามาพูดถึงคลิปวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับไปดูกันเลยครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักของผมแต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปที่เนื้อหาหลักนะครับผมเรามาพูดถึงการติดต่อนะครับการติดตามไม่ว่าจะติดตามผมผ่านทางช่องทางไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมโดยช่องเราเนี่ยจริงๆแล้วมีช่องทางการติดต่อเยอะมากมายเลยนะแต่เราได้เปิดช่องทาง Official เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถติดต่อผมได้แทบจะ 24 ชั่วโมงเลยนะครับสามารถส่งข้อความได้ค่อนข้างง่ายและถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากติดตามติดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่การแจ้งเตือนกิจกรรมใหม่นะครับเรามีช่องทางที่เรียกว่า Line Official แบบนี้เลยครับท่านผู้ชมสามารถแอดไปเลยนะครับที่ Line แอด332XKKOG ซึ่งมีแอดนำหน้านะครับท่านผู้ชมถามว่าแอดแล้วได้อะไรนะครับสำหรับกิจกรรมแทบจะทุกกิจกรรมที่จะเป็นกิจกรรมใหญ่ๆนะครับผมเราจะมาลงทะเบียนกันที่ Line แอดนี้นะครับและถ้าหากว่าเรามีคลิปวิดีโอใหม่ๆรวมถึงมีกิจกรรมใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมที่แอดไลน์มาเนี่ยจะได้ทราบได้รู้เป็นที่แรกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใหม่ที่เราจะนำเสนออะไรประมาณนี้เนาะรวมถึงนะครับบางทีเนี่ยเราก็จะมีการแจกอั่งเปาแบบอยู่ดีๆก็ส่งให้เลยอัตโนมัตินะครับผมดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะมาทำความรู้จักหรืออยากจะมาพูดคุยก็ได้นะครับมาปรึกษามาแลกเปลี่ยนความรู้สามารถมาแอดไลน์นี้ได้เลยนะครับอีกทีนึงนะ @332XKKOG นั่นเองนะครับสามารถแอดมาได้เลยนะครับซึ่งผมก็จะแนะนำช่องทางไลน์เป็นช่องทางหลักนะสำหรับใครที่แบบไม่ได้เล่นไลน์อยากจะแบบเฮ้ยพี่ถ้าผมจะติดต่อทาง Facebook เฮ้ยติดต่ออย่างไรนะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่เพจนี้เลย AZD Art Satthawut Gaming ประมาณนี้นะครับผมจะขึ้นให้นะผมก็ลืมชื่อเพจตัวเองแล้วนะฮะและที่สำคัญย้ำไว้เลยนะครับถ้าใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมนะที่จะแจก iPhone 12 หรือว่าแจกอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะพูดกันต่อไปเนี่ยท่านผู้ชมต้องจำเป็นที่จะต้องแอดไลน์ไปนะครับเพื่อความง่ายต่อการรับรางวัลเพื่อการง่ายต่อการประกาศรางวัลและการติดต่อนั่นเองนะครับผมเอาเลยครับท่านผู้ชมเรามาพูดถึงข้อหลักของเราที่เราจะมาพูดกันวันนี้นะครับตามหัวข้อเลยคือการแจก iPhone 12 ฉลอง 100,000 sub หลายๆท่านต้องบอกก่อนว่าหลายๆท่านเข้ามาดูใหม่อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเฮ้ยมันจะแจกจริงหรอมันเป็นคลิปโปรโมทอะไรหรือเปล่าอันนี้ต้องพูดเต็มปากเลยนะครับว่าแจกจริงแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยช่องเราพูดตรงๆว่าเราจัดกิจกรรมใหญ่ๆมามากมายแล้วนะครับรวมถึงเราเคยจัดใหญ่สุดเนี่ยคือการ live stream นะครับแล้วแจกในไลฟ์สด 7-8,000 บาทก็มีมาแล้วนะครับผมฉลองกี่ sub ไม่แน่ใจประมาณ 40,000-50,000 sub ซึ่งแน่นอนครับผมว่าผมสัญญากับท่านผู้ชมไปแล้วว่าถ้าผมถึง 100,000 sub ผมก็จะแจกนะครับผมเพราะว่า การที่เราได้เป็นผู้รับเนี่ยผมรู้ว่าการได้รับมันมีความสุขขนาดไหนดังนั้นผมก็จะมอบให้กับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ผมได้รับความสำเร็จ 100,000 sub มาแล้วผมก็อยากจะมอบความสุขนะครับให้กับท่านผู้ชมด้วยนั่นเองนะซึ่งทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันตรงประเด็นนี้แหละครับว่าเราจะแจก iPhone 12 ดีหรือไม่เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผม live stream หรือว่าลงคลิปนะครับผมก็จะพูดการแจก iPhone 12 การแจก iPhone ครบ 100,000 sub มาตลอดซึ่งมันก็จะมีหลายๆท่านนะครับมาคอมเมนต์ว่าพี่ครับส่วนมากเลยนะแจกเป็นอย่างอื่นแทนดีไหมเพราะว่าถ้าเป็น iPhone 12 เนี่ยมันได้แค่คนเดียวนะพี่ดังนั้นครับวันนี้เราเลยจะมีการเปิดโหวตให้ท่านผู้ชมสามารถไปโหวตกันได้นะครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะได้เล่นกิจกรรมและเพื่อรับรางวัลแบบไหนนั่นเองโดยรางวัลของเราเนี่ยนะครับที่เราจะนำมาเปิดโหวตในวันนี้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3อย่างหรือ3รูปแบบนั่นเองวิธีการที่ท่านผู้ชมจะโหวตนะครับตอนนี้ผมลงคลิปไปผมอาจจะเปิดโหวตแล้วให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปกดติดตามที่ช่อง YouTube ของผมเลยคือช่องนี้ Art Satthawut นะหลังจากนั้นท่านผู้ชมเข้าไปที่ช่องนะครับหน้าช่องหลักเนาะแล้วก็เข้าไปที่ชุมชนเมื่อเข้าไปที่ชุมชนแล้วเนี่ยมันจะมีโพยนะครับที่เป็นโพยสำรวจนะสำหรับวันนี้นะครับวันที่5กรกฎาคมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปโหวตได้เลยนะครับ1ท่านนะครับโหวตได้1เสียงนะโดยเราจะมีอยู่3รูปแบบนะครับรูปแบบที่1นะครับ1เลยคือ iPhone 12 1 เครื่องนะครับ1ท่านเท่านั้นนะครับรางวัลนี้จะได้รับแค่1ท่านเท่านั้นรางวัลที่2นะครับก็คือรางวัลเงินสด 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทเนี่ยเราจะถัวเฉลี่ยกันนะครับก็คือเราจะมาแจกในไลฟ์สดเลยทีเดียวอาจจะได้แบบเป็นพันคนอะไรประมาณนี้นะครับผมใน 10,000 บาทเนาะซึ่งผมมองแล้วว่าหลายๆคนเองก็เห็นด้วยนะครับตอนที่เราไลฟ์สดเนี่ยเฮ้ย 10,000 บาทก็โอเคนะพี่เพราะว่ามันได้หลายๆท่านแล้วก็ถ้าเฉลี่ยจริงๆเนี่ยมันได้ขั้นต่ำคือ10 wallet 10 บาทนะครับมากสุดอาจจะได้เป็นร้อยเป็นพันก็แล้วแต่รวมถึงเราสามารถนำเงิน 10,000 บาทนั้นมา manage แจกเป็นกิจกรรมใหญ่ย่อยนู่นนี่ได้อีกนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่า iPhone 12 เนี่ยมันจะมีมูลค่าประมาณ 2-3 หมื่นขึ้นไปเนาะท่านผู้ชมก็จะถามว่าหุ้ยมาแจกอย่างนี้ก็ได้แจกน้อยลงนะสิไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับผมเนี่ยจะนำเงิน 10,000 บาทเนี่ยนะครับมาแจกให้กับท่านผู้ชมในช่องและผมจะนำเงินส่วนต่างนะครับอาจจะไม่มากไม่น้อยเนี่ยผมจะนำเงินส่วนนั้นนะครับไปทำบุญฉลองนะครับในเนื่องโอกาสฉลองครบ 100,000 sub นะครับเหมือนเป็นการทำบุญระหว่างท่านผู้ชมกับผมเองนั่นเองนะครับก็คือเราจะนำเงิน 10,000 บาทเนี่ยมาแจกให้กับท่านผู้ชมในช่องใช่ไหมแล้วเราอาจจะนำเงินสักประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาท หรืออาจจะ 15,000 อย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อของนะครับไปทำบุญรวมถึงอาจจะไปทำเป็นข้าวกล่องไปแจกหรือนำเป็นซื้ออุปกรณ์ไปบริจาคอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะว่ากันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะข้อที่3นะครับนั่นก็คือการซื้อคอมพิวเตอร์ตั้งชุดคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะฮะเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับผมซึ่งตรงนี้รางวัลเนี้ยก็จะได้1รางวัลเท่านั้นนะครับต่อ1ท่านเท่านั้นนะครับเป็นท่านเดียวที่ได้นั่นเองนะครับดังนั้นท่านผู้ชมก็ลองไปคิดดูว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะเล่นรางวัลแบบไหนนะครับดังนั้นรีบไปโหวตเลยนะครับกดติดตามกดไลค์คลิปนี้หลังจากนั้นไปโหวตได้ที่ชุมชนของช่องนะครับของช่อง Art Satthawut นะเราเริ่มตั้งแต่วันอังคารที่5กรกฎาคมนะครับเป็นต้นไปยาวไปจนถึงวันที่12กรกฎาคมนะครับผมหลังจากนั้นวันที่ 14 นะครับวันที่ 14 กรกฎาคมเนี่ยเราจะมาประกาศวิธีการร่วมกิจกรรม แต่แน่นอนนะครับวิธีการร่วมกิจกรรมก็อย่าลืมที่จะไป add ไลน์นี่เลยนะครับ @332xkkog นะครับผมเพื่อที่จะเข้าไปสมัครร่วมกิจกรรมนั่นเองนะครับและท่านผู้ชมใครที่เข้าไปสมัครใหม่เนี่ยครับผมต้องทำการสมัครสมาชิกคำว่าสมัครสมาชิกเนี่ยไม่ได้เสียเงินไม่เสียอะไรนะครับเพียงแค่เป็นการยืนยันตัวตนนะครับเพราะว่ามันจะง่ายต่อการร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็ง่ายต่อการส่งรางวัลนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมเข้าไปทำการ add ไลน์ add ไลน์เยอะๆนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆนั่นเองนะครับมากันต่อถึงความเป็นมาครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าความเป็นมาของช่องผมเองเนี่ยถ้าใครอยากจะฟังแบบเต็มๆนะครับผมจะเล่านะครับผมให้ฟังนะครับใน live stream ของรายการ Live Money EP ที่ 9 นะครับผมในวันอังคารที่ 5 กรกฎาคมหรือวันนี้ที่ลงคลิปเดียวกันนั่นเองนะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเราจะมาเล่านะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงณปัจจุบันว่าอย่างไรอะไรยังไงและถ้าหากใครอยากจะสอบถามอะไรผมก็จะยินดีตอบให้ได้ทุกเรื่องถ้าตอบได้นั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะและท่านผู้ชมครับมาพูดถึงสิ่งสุดท้ายกิจกรรมในช่องเรานะครับในทุกๆวันนี้นะเรามีอะไรกันบ้างนะครับข้อแรกเลยกิจกรรมหลักนะครับคือการที่เราเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเราลงคลิปทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยใช่ไหมจันทร์ถึงศุกร์ลงเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมและวันเสาร์อาทิตย์จะลงเวลาบ่าย 2นะครับทุกคลิป 7 วัน 7 คลิปครับเรามีอั่งเปาเนี่ยขั้นต่ำคือ50 wallet 50 บาทให้ท่านผู้ชมทุกคลิปผมย้ำเลยนะไม่ต่ำกว่า50 บาทแน่นอนนะครับตีไปเลย 5 7 3 5 เนี่ยอาทิตย์นึงเราแจกกัน 300-400 บาทนะครับยังไม่รวมว่าบางวันเราแจกมากกว่านั้นอีกนะครับดังนั้นท่านผู้ชมก็สามารถที่เข้าไปกดไลค์กดติดตามคลิปนั้นแล้วก็รับอั่งเปาฟรีๆแบบง่ายๆเลยนั่นเองนะและที่สำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งที่ตอนนี้บอกว่าหลายๆท่านชอบหลายๆท่านแบบได้รับเงินโอ้โหต้องบอกว่าได้รับอั่งเปาไปเยอะมากๆนะครับนั่นก็คือรายการ Live Money นั่นเองนะครับซึ่งรายการนี้เนี่ยเราจะเป็นรายการไลฟ์สดครับผมไลฟ์สดแจกเงินไลฟ์สดเล่นกิจกรรมกันเราจะจัดกันทุกวันอังคารแล้วก็พฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับโดยวันอังคารพฤหัสเราจะจัดประมาณ 3 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะแล้ววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะจัดรายการประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยลงคลิปนี้เนี่ยนะครับผมวันนี้วันอังคารมี Live Money EP 9 รวมถึงที่เราจะมาพูดเกี่ยวกับการบอกเล่านู่นนี่นั่นด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆอีกมากมายดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมสามารถเข้ามารับฟังมาร่วมกิจกรรมสนุกๆกันได้นะครับเพราะว่าหลายๆท่านนะแอบ spoil หลายๆท่านนะมาร่วมกิจกรรมเนี่ยรับกันไปนะไม่ต่ำกว่าหูหลายบางท่านเนี่ยได้รับเป็น100 200 300ก็มีเลยนะครับแค่ 2-3 EP เพราะว่าเราแจกกันหนักรางวัลใหญ่เนี่ยเป็น100 wallet ก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะครับผม เอาเลยครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการมาพูดถึงการแจก iPhone 12 นะครับผมซึ่งก็ยังสรุปไม่ได้หรอกว่าเราจะแจกอะไร เพราะอย่างที่บอกไปผมตามใจท่านผู้ชมสุดๆนะครับอยู่ที่ท่านผู้ชมเลือกและว่าท่านผู้ชมอยากจะให้แจกแบบไหนนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้ถ้าท่านผู้ชมอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ อยากให้มีการทำแบบนี้ต่อไปนะครับก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกลิ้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 งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับที่สำคัญในคลิปวิดีโอนี้เรามีแจกอั่งเปาใช่ไหมล่ะวิธีการแจกอั่งเปาง่ายมากๆครับโดยที่เราจะลงลิงก์อั่งเปานะครับไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์หลังจากลงคลิปวิดีโอนี้เนี่ยไปแล้ว 30 นาทีถ้าว่าผมจะลงคลิปทุกวันเนาะวันนี้เป็นวันอังคารก็จะลงประมาณ2ทุ่มนะครับเราก็จะลงลิงก์อั่งเปาที่ปักหมุดคอมเมนต์เนี่ยเวลา2ทุ่มครึ่งนั่นเองนะท่านผู้ชมก็สามารถมารับได้แบบฟรีๆก็คือดูคลิปเนี้ยดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะพอดูเสร็จปุ๊บรอรับอั่งเปาได้เลยนะครับแค่นั้นเลยนะท่านผู้ชมเอาเลยครับถ้าหากวันนี้ผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าวันนี้ถ้าท่านผู้ชมนะครับชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยจากขอขอบคุณมากๆกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ see you คลิปจุ๊บๆหวังๆบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะ